ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอ่าคนดูบนหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปไปแล้วนะครับยอดวิวน้อยๆนะครับไม่มีการตอบกลับผมโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เราได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลย ส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกแต่เพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมขอให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลย ก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลย ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนบริการตรงนี้ให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกเลยก็แล้วกันนะครับลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับหาคลิปวิดีโอที่อยากจะเพิ่มยอดวิวมาใส่ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่หน้าเว็บไซต์ได้เลยอ่ะประมาณนี้เนาะส่วนจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งตรงนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก สองพัน เลยก็แล้วกันเนาะเพื่อเห็นกันชัดไปเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน สองพัน วิวนะครับก็ตกอยู่แค่ หนึ่ง บาทเองนะครับเป็นอะไรที่ถูกสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่ สาม ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงกันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีผู้คนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องเลย มีทั้งพากย์ไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงชื่ออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เพื่อนไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ พอมาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยนะครับแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวชื่อเลยด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างก็สามารถกดแท็กไฟล์ดึงขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนไปเรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะตอนนี้นะครับยอดวิวของเราก็มีแค่หกร้อยคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับผมก็ขึ้นมาเป็น สี่พัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เราใส่ไปในเว็บไซต์ก็ สองพัน เองนะครับทางเว็บไซต์เขาก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมสามร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้ต่อคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์ก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ